สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี
มาหยังมื้อนี้
ตอน 10 โมงพี่น้อง เฮาได้สวิง เฮาสิมาสอนฮวกพี่น้อง
มาสอนฮวกกบยามนี้บ่
พบกันตอนสวยๆ 10 โมงพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแบบว่ามาแก้โตใหม่ เพราะว่ามาสุดนะ เฮาได้น้อยหนึ่งเทา
พี่น้อง ว่าจนบ่เห็นฮอดเทา
จนบ่เห็นฮอดเทาเด้อบาด มื้อนี้เฮาสิมาเอาเทาพี่น้อง ปะ
ติดตามไปเบิ่งกันพี่น้อง
มาเอาเทากับ
มาเอาเทาอีกแล้ว
น้องน้ำ คนเอาก็บ่ได้แม่นคนใหม่ดอก เฮาคนเอาคือเก่า เจ้าเด้อลงเอาบัดนี้เด้อ
โดย ลงได้นี่
จุ่มโลด งมหอยไปพร้อม เจ้าหอยนำคันสิได้พี่น้อง
โอ้ย ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เขาเขาเจ้าออกแล้วเนาะ
ออกเขาบ่เห็นงามเลย เขาเขาเจ้าก็ได้
งามอยู่ ไปเอาเทาอีกแล้ว เขาเจ้าว่าเห็นเขาเจ้าเอาเลยเนาะ เทาหลาย
เขาเจ้าเอาหลายอีหลี ก็เลย
เอาเป็นเท่าไรโล 8 โลบ่
เป็น 10 โลว่าซั่น เจ๊ดำมาขึ้น มันก็เบิดแล้ว เป็น 10 โล เฮาก็บ่ทันแล้วเนาะ เขาออกแล้ว
เขาออกน้อย สวยงามมาก
เขาออกฮวงเป็นฮวงกลม ถืกสายลมลมเป็นลาว เบิ่งน้องบรรยากาศ นี่คนเอาเทาเฮาพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
โดย ไปเอาเทาเลย มาเอาซื่อๆ แล้วบ่ได้ลงหนอง <laughs> เขากำลังออกเนาะ
บ่ให้ลงดอก เบิ่งเขาจะลงจนแปน เออ จนแปนอะดิ โอ้ เทาหลายอะดิพี่น้อง ผู้แนมไปดำจุขุม
แม่นบ่
เออ นะ พี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาเทาก่อน
เป็นมือกล้องให้บ่าวดาวเด้อจ้ะพี่น้อง บ่าวดาวเก็บเทา <laughs> ตากแดดเป็นตากนี่เลยนี่ ไปบอกกันมาเอาสวยเพื่อสิมาฮอดนะจ๊ะ
กินข้าวน้ำลึกหรือน้ำตื้น
ได้เบิด
ตรวจก่อน ตรวจก่อน
ว้าว เอาเทาพี่น้อง แกะเสื้อไปเด้อ ดาวหาดาว มันฮ้อนกะมุดน้ำไปน้ำ
สิได้กินไวอยู่ดอก หลายอยู่ อันนี้มันเป็นของแท้ ของแท้นี่เคยเอาอยู่บ่ มันหลาย
มันแปนแล้วบ่อนเขาเอาน่ะ
ฮะ
บ่อนเขาเอาน่ะมันแปนแล้ว หลายบ่ หลายบ่ มือบดให้แน่ สงสารบ่าวดาวพี่น้อง แกะเสื้ออันเอาเทา ຕົ້ນດອກສະໂນນັ້ນເນາະ ເປັນຕາເອົາໄປທອດກັບໄຂ່ຈຽວ.
ກິນໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນຢູ່ບໍ່ຕົ້ນສະໂນ? ໝາກມັນກໍກິນໄດ້ບໍ່?
ດຽວກັນ ສຸບກໍໄດ້ ສຸບກິນແບບດອກຫັ້ນນະ. ເຂົາເອົາໄປແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ ເທົາຫຼາຍໆ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ. ບັນຍາກາດ ທ້ອງຟ້າຄຶ້ມໆມາຈ້ະ. ປາດ ງາມອີ່ຫຼີ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າອອກ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ເຂົ້າສວຍງາມມາກພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າອອກແລ້ວ ຈັກໜ່ອຍກໍຈະໄດ້ເກັບກ່ຽວ ຫຼືວ່າເຮັດເຂົ້າເໝົາເນາະຈ້ະ. ໄດ້ຍິນເຂົ້າເໝົາຢູ່ ຫາກເພິ່ນ ນີ້ແຫຼະ ກຳລັງຈະອອກ.
ວ້າ ແລ້ວມື້ນີ້ລະຫຼາຍອີ່ຫຼີຈ້ະ.
ໃຊ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ວ່າດາວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີໄດ໋. ຊູມເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ.
ກະຕິກເຈົ້າຂ້ອຍນີ້ ໂຕໃດ
ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ່ນໄດ້
ແລ້ວກໍເຫັນດາປາໂຕໃຫ້ FC ເບິ່ງມື້ນີ້ ປາຕິໂທ ກຳລັງຈະກົ້ມນັ້ນ. ວ້າວ ຂາວສວຍງາມ ກຳລັງຈະອອກເປັນທົ່ງ ອັນນັ້ນຊິເປັນທົ່ງບ້ານນະจ๊ະ. ມາເອົາຢູ່ໃສ ໜອງເກົ່າ ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະພີ່ນ້ອງ ເພີ່ມເຕີມແຄ່ມັນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ. ຂ້ອຍໄດ້ຍິນແຕ່ເຂົາວ່າ ອຸ້ຍ ຊິໄດ້ຢູ່ໄດ໋. ແມ່ນຢູ່ບໍ່ຕົ້ນດອກສະໂນນະນີ້ນະ?
ແມ່ນ ບ້ານເຮົາເອີ້ນດອກສະໂນ.
ເກັບເອົາໄປທອດໃສ່ໄຂ່ຈຽວເປັນຫຍັງໃຫ້ນ້ອງເນີຍກິນ. ຢາກລົງນຳເດ້ລະ. ໃຊ່ ເຫັນແຕ່ນະ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ເຫັນນຳ. ມື້ນີ້ກິນເຕັມທີ່ເລີຍ. ດຽວຊິໄປສອນເອົາປາໃນໜອງນະຈ້ະ. ເດ້ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ. ດຶງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃຫ້ເດີ ຄັນໄດ້ຫຼາຍ. ພີ່ນ້ອງບໍ່ຢາກເບິ່ງສາຫຼ່າຍນ້ຳຈືດທາງຝັ່ງລາວເດີຈ້າ. ປ້າ ຊູມເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ ຊູມເຂົ້າໄປອີກ. ອື້ຫື
ລ້າງກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ລ້າງ.
ຕົ້ນດອກສະໂນ ທອດໄຂ່ຈຽວ ນ້ຳພິກກະປິເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຍິນນ້ຳພິກປາທູ ດຽວໄປຂ້າງໜ້າ ດຽວຈະໄປຊື້ປາທູມາເຮັດນ້ຳພິກປາທູຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ບ່າວດາວກິນ.
ต้องรอชมต่อไป ตอนนี้เขาแค่ห้ามว่าบ่ให้ไปใกล้ชิดบ้านที่มีกลุ่มเสี่ยงเนาะจ้ะ ที่เขาประกาศเนาะ บ้านใดที่มีกลุ่มเสี่ยงบ่ให้ไปสุงสิง แล้วก็ห้ามชุมนุมหรือว่าเล่นอิหยังก็ตาม แล้วก็บ่ให้คบงันหั้นนะ ง่ายๆ บ่ให้จัดงานนะจ๊ะ งานเลี้ยงสังสรรค์อิหยังก็บ่ได้ โอ้โห ลืมมาได้มื้อนี้แล้วพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอน พี่น้องให้กำลังใจบ่าวดาวเด้อ กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่
เพื่อเป็นกำลังใจเอาเทาให้เพิ่นได้เบิ่งอีกขั้นไป
โอ้ เขาเจ้าเอาไปเป็น 10 โล เฮาสิได้โลเดียวก็ว่าหลายเติบ
มื้อนี้ข่อยเต็มที่ได้
นั่นพี่น้อง งมบักหอยต้มปลาใส่ มื้อน่ะปลากะตัวเดียวน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวนี้สิใหญ่แน่นี่ไปจ้ะ
ส่ำเก่าหั่นแหละ
บ่
แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนวิธีการเอาคือเซาะเอาโลดเด้อบัด โอ้ ต้องเทาน้ำเลิกมันจึงแซ่บเพิ่นว่า
อื้อหือ งามเด้แล้ว
ว้าวโธ่
ใส่ๆๆๆ อย่าพาเด้อปลาลุง สิลงไปเบิ่งธรรมดา
หนองใดที่มีเทาคือหนองนั้นที่อุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้อง มีอยู่ในพื้นนี่พี่น้องเอ้ย หลายๆ หมดกันเด้อ
เพิ่นฮ้อนจริงๆนะ <laughs> อยากมุดหั่นนะ อันนี้ใจเลยกะ เออ พระเอก MV พี่น้อง
คืออินเดียก่อน
พระเอก MV บ่าวดาวลุยน้ำ โอ้ย อย่างเท่เลยดาวเจ้ามื้อนี้
นี่นะ
พี่น้อง อื้อหือ งมเอาเทา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ใต้ต้นสโน
พื้นน้ำนี่หลายอีหลีเทานะ
ป๊าด โอ้ย เหี่ย เหี่ย นั่นน่ะแล้ว เหี่ยเบิดบัดนี้ สอนเอา สอนเอา นะ เหี่ยเบิดแล้ว
ได้ส่ำมื้อนั้นแหละได้เนี่ย
เออ จะหาอีกจักหน่อยก็ได้อีก
ว้าว เป็นแผ่นอยู่ในหลุมเลยนะ เป็น 10 โลก็ได้
เต็มเลย นายอย่าเชื่อ นี่พี่น้อง เดี๋ยว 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 เด้อ อื้อหือ พี่น้อง บ่ได้แคปให้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวน้องเทาพี่น้องลงงมนำกัน หลายคนหลายคนว่าน้องน้ำคือบ่ลงไปงม บ่ได้ถือเสื้อถือโส่งมาหลายเนาะจ้ะ ในใสมาเบิ่งใกล้ๆดูค่ะ เออ
ไปหาปลาเทา เท่านี้มีแต่ปลาเทานี่
ปลาอันนี้บ่
เออ น่ะนี่
เขาเจ้าเอาอยู่บางเทิงบ่จังน่ะ
โตปลาเถอะ
อุ้ย ดีใจ
แค่ย่างผ่านไปซื่อๆ ก็เอาขึ้นไปลาบได้เลย
ก็เพิ่นขี้โม้ไว้นะพี่น้อง เทาพี่น้อง เล่นน้ำยังตุ้มติ้มตุ้มติ้มยังมีความสุข
ฉันชอบหมาแบบนี้แหละ
เอ๊
แต่มีปีกนะ ฉันจะแล่น
<laughs> เริ่มออกโตแล้วพี่น้อง คุณจะเป็นกระเทยหรือเป็นอะไร
เป็นอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นคนดี
นั่นน่ะ พี่น้อง แม่นเลยเนาะ เป็นเพศหยังก็ได้ ขอให้เป็นคนดีก็พอเลยเนาะ ใช่ โอ้ย แต่เสือตก เสือตก <laughs> โอเคพี่น้อง ได้ได้ได้
มันบ่แม่นว่าสิมีแต่ในหั้น แถวนี้มันก็บ่อึดได้เทานะ
ใช่ มันอันนี้มันบ่เลิก เอาแต่เลิกๆ
น้ำเลิกเนาะ อ่ะ สิพอกัน
บื้อน่ะนะ มือเฮามาเอาน้อยๆ เดียวอีหลีหรอ อุ้ย ลงไป โอ้ย อยากหางมเด้เลยนี่
อึดในเทา ป๊าด โถ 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 ตั้งหลาย
เพิ่นดีใจแฮงพี่น้อง เวลามีความดีใจแฮงคลิปนี้ เพิ่นได้หลาย
ดีใจเด้อพี่น้อง ซาวไปให้แล้วก็มีแต่เทา
ดีใจเนาะ
เฉพาะคนเอาเทาเขาจึงม่วน ซาวไปบ่ได้ก็ป๊าด
มันมีประโยชน์ยังไงเทานี่
มันก็มีประโยชน์ของมันอยู่ดอก สาหร่ายเนาะ สาหร่ายน้ำจืด
กับสาหร่ายน้ำเค็ม
เล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ได้หลายๆ อยู่ อื้อหือ สวิงเพิ่นจมลงน้ำแท้แม่น่ะ สิหางมสวิงอยู่พอแฮงแล้วพี่น้อง ใครแต่มันครึ้มมื้อนี้เบิ่งเทิงฟ้าพี่น้อง ครึ้มๆ มาจามบ่แดดปานใดมื้อนี้ ให้มันแดดแล้วพอแฮง บ่เท้าเพิ่นสิ โอ้ย เฮานี่แหละ
ค่อยสิขาวติ
<laughs> เพิ่นได้หลายเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นรายงานโตด่วน อู้ พี่น้อง อย่างหลาย ยกขึ้นมาผัดขี้แห่ผัดดำ <laughs> พี่น้องกันเองเด้อ กันเองบ่ว่ากัน
โอ้ย กระเดาธรรมดาเด้อ แต่โตก็ยังดำ ขี้แห่ขี้ขาวเป็นเงิน
เปิ้นว่าหัวม่วน ก็อยากรีวิว บัดยกขึ้นมาบัด โฆษณาอัน
หมดกันเลย อย่างนี้ต้องโฆษณาอันนี้เขาเด้อ วันนี้เด้อ ขี้แห่ขาวอะ
ครีมบ่ ครีมรักแร้ขาวอีกบ่ เอาแต่พี่น้องบ่อยาก มันจะต้องไปเก็บดอกสโน แต่มันคือบ่อยากเหลือง มันคืออยากเป็นอันนี้เนาะ หรือว่ามันอยู่น้ำบ่ อันนี้คือต้นเสือกพี่น้อง เวลาเราเป็นบาดเป็นหยังนะ หย่ำแล้วโพะใส่นะเซานี่นะ มันเป็นยาดีเด้พี่น้อง บ่อธิบายให้พี่น้องได้ฟังเลยผม ต้นเสือกนะจ๊ะ เวลานั้นเราก็หย่ำเคี้ยวๆ มันจะเหนียวๆ นึบๆ เนาะ แต่ยังน้อยนะ โอ้ย โพะทั่วตัว ทั่วตนทั่วโตพี่น้อง โพดโพว่าเป็นตุ่มเป็นตอเลย เจ็บอีหลีใด แต่ยังน้อย อาบน้ำพายคู่มื้อคู่มื้อ อาบน้ำหนองอันนี้แหละนี่ คุ้นๆ กับพากันอาบ แต่มันอยากเป็นตุ่มเป็นตอหั้นเด้ สมัยตะกี้เฮาก็ลำบากมาแฮงชีวิตนะ เพื่อสิได้ผ่านจุดๆ นี้ได้ โซ่อีกแล้ว โซ่รักแร้ดำอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง
แผ่นงามอีกแล้ว
ว้า พี่น้อง บ่เห็นชัดซ้ำ เห็นน้อยๆ หนึ่ง ยื่นขึ้นมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวนึง เดี๋ยวนึง หาก่อน
ให้บ่ได้หาต่อพี่น้อง เขาเจ้า สวยงามเท่ากันดอกหญ้าพี่น้อง หาเบิ่งยาก ดนตรีของเฮาก็คือเสียงกระดิ่งงัวกระดิ่งควาย กระดิ่งงัว ป้า ทางพุ่นนะดาวเป็นแผ่นเทานะ เทากินได้อยู่นะหั่น
ได้เบิด
ป้า ข้อยอยากไปฟังพุ่นได้บัดนี้ สิออกไปทางใดเนาะ
ปั่นเอาอันขึ้นก่อนเนาะ ปั่นหนึ่ง
มันหนักบ่ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน มาโชว์นำกัน มาเอาเทาอันนี้จ้ะ ที่ช่องบ่าวดาวบ้านนา ป้า สวยงามอลังการ ผู้ทางนั้นนะ เฮาเห็นเป็นแผ่นอยู่ดาว มันหักขึ้นสิ
น้ำตื้นมันยังสิขึ้น ตอนนี้ก็ลากเป็นยาว เอาไปให้ป้าเชิญนำ เออ มันแล้ว ไปฝากป้าเชิญนำ
โดย
ดูคลิปต่อไปพี่น้องจะเอาเทาไปฝากป้าเชิญ
เอาแต่บักหุ่งเพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง สาหร่ายน้ำจืด ถ้ามันได้หลายก็จะเอาไปฝากเนาะ
ได้หลายเท่ามื้อนี้
เออ เอาเมือบ้านใหม่นั่นติ
บ้านเจ้าจะเอาเมือกันนะ
<laughs> แบ่งปันกันนะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เทาสาหร่ายน้ำจืด จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ ป้า งามแฮง พี่น้อง นี่จ้ะ เทาสาหร่ายน้ำจืดเนาะ เทานี่คาวบ่ดาว
บ่คาวนะ
ก็คือธรรมชาตินั่นแหละจ้ะ อุ้ย เทางามๆเลย ไผเอาคอมเมนต์มาบอกเด้อ ไผอยากกิน ไผอยากลอง หลายคน หลายผู้หลายคนถามเข้ามาว่า มันรสชาติมันเป็นแนวใด ดาว บอกพี่น้องมึงดูค่ะ
ฝาดๆหน่อยหนึ่ง
ฝาดๆหน่อยหนึ่งเนาะ อยู่ที่เฮาปรุงนั่นแหละจ้ะ อยู่ที่เฮาจะใส่
กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
อันนี้นะ กินแบบดิบๆนี่ โอ้ พี่น้องกินกับแกงหน่อไม้ เฮาเพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาไปลองกินกับแกงหน่อไม้เบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็
เทาสิหลายปานนี้
เฮาก็บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้พี่น้อง ป้า มีความดีใจแฮง ได้หลายเติบเลยได้นี่ จังไดกะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ มาเอาเทา เดี๋ยวมันจะยาวไปพี่น้องก็เสียเวลา เบิ่งเถิงเกิน โอเคพี่น้อง ไปละ สำบายดีเด้อ